เตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ค่ะคุณผู้ชมเมื่อนี้แอดพาคุณผู้ชมมา หาคุณตาท่องสุกนะคะ เพราะว่าคุณตาท่องสุกเมื่อนี้แล้วว่าจะย่ำโค้งสุดท้ายนะคะ แนวทางตัวเลข
ไปบ้านเฮา
อืม
ได้ยินเอ๊ะวันนี้บ่เสียงเพียง
แม่สวัสดีค่ะ
อันนี้
ที่เทศให้ฟังแล้วฟังเทศได้บ่
อยากได้แต่เลขพ่อ
บ่ฟังเทศแสดงว่าราคะกันหาหลายพวกโลภยังมีหลาย
มีอยู่พ่อ มันมีอยู่ขั้นสั้นไปบวชแล้ว
บวชนี้จากพระยาธิบดีบ่สิพาไปนั่งขี้อยู่วัดเนาะสุเสียหยาวัดเนาะเฮาก็ได้
มา
บ่เฮาก็ได้บวชเป็นหลวงปู่ก็ได้เป็นนั่งขี้
ครับ ครับ
โอ้
มันไปเสียหยาแล้วสู้ตัวบ่แล้วบ่กินเนาะอยู่วัดเนาะไปบ่ฟ้าบวช
ย ค่ะ
อืม
บ่ไปซ้ำเนาะบวชบ่ได้
ว่าอยากบวชดอกพ่อ บวชบ่ทันได้
พ่อ พ่อเมื่อนี้มาตามสัญญาแล้วดิ
ไปไปทำที่ยี่ห้า
บ่
ก็ออกทั่วประเทศแล้ว
อืมจำบ่ได้
เขาปล่อยวันที่ยี่ห้า
อืมแล้วว่าจำบ่ได้ว่า
เต้ อ่า
เพิ่นเอาเพิ่นเอาเสียให้กับพนะโอ้บ่ได้นุ่งต่อแต่ก็คือเท่ไปบ่นุ่งต่อ
<laughs>
นั่นน่ะจบ
ค่ะ
เดี๋ยวบ่นินสอบบ่อยู่มา
เอามาอยู่ครับ
สมมติดินสอเอามายุดตาจ้าตา
ที่บ่ตัวเก่าบ่เคยเอาไปนะ
ตัวเก่าสิให้คุณตานี้ เน้นให้ตัวใดแน่จ้าตัวเด่นเด่นๆค่ะแม่ค่ะ
ถ้าเอาสมมุติกันเรื่องลง
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูเอาให้เองค่ะ
บ่ถึงมันจะหามรถ
ครับ
ค่ะมื่อนี้มาย่ำโค้งสุดท้าย
ครับ
ไอ้ที่เป็นพวกเจ้าว่าไก่เขาไม่ได้บอกยกเสีย
จ้า
ครับ
เดี๋ยวไม่ช่วยหามกันว่าช่วยกันรถมันก็เจ็บเหมือนกันตัว
โอ้ยบ่สวัสดอก
กันนี่หามไปบ่เจ็บเนาะ
ครับ
เอาพ่อ
นี่มาซัวเด้อง่ายๆเนาะ
เอามื่อนี้คุณตา
เมื่อนี้เอาตัวเนียนพ่อเอาตัวเนียนเลย
นี่เลยนี่เลย
บ้ง
ลักเลขประวัติเลข
ค่ะ
ประวัติเลขที่บอกมาเนี่ย เข้ามาสี่สิบงวดไม่เคยผิด
ครับ
วงกลมให้พร้อมเด้อพ่อเด้อ
มันจะตัวให้บ่กันตัวตัวร่วมกันเด้อ
มันก็บ่แน่แล้วเนาะคุณพ่อมันบ่มีหักเนาะ
โอ้ยมันเป็นไรมันไม่หัก
ค่ะพิษถือกับ
ตรวจตรวจตรวจบ่อ่านโดดไปเดี๋ยวเดี๋ยวอืม
แบ่งปันแต่ละสำนักเหรอพ่อ
ตายตายตาย
อืมหามีผู้
ฉันบ่เชื่อบ่ด่าเพิ่น
นี่ล่ะพ่อนานี่นานี่ถูกแล้วนะ
เขียนได้พ่อนั่น
ยินบ่เจอบ่ด่าเพิ่นเด้อบ่ถือเลยหั่นบ่ถือจักตัว
อืมเอาของคุณพ่อแล้วค่อยแม่น
เจ้าจะไปรับสำนักไหนมันเสียผู้ใดผู้ใดสืบเจ้าก็ไปนำผู้นั้นผู้ใดบ่สืบเจ้าก็บ่ไปแม่นบ่
ครับ
ค่ะ
จบ
แม่นอยู่
แสดง มันบ่เสียวเลยจะไม่หาหลายปานเลขร้อยตัวเก็บมันหมดแล้วจะเอาไป แม่นบ่
ครับ ครับ
เอาละเอาละจบมาชั่วไปถึง
เอาเมื่อนี้มาย้ำโค้งสุดท้ายจ้าคุณตา
เรียกผู้การประวัติเด้อถือที่สมงวัดปาก
ครับ
มันจริงหรือไม่จริง นะเคยบอกแล้วมันคิดหูพิดตาคนสมมติ
เอาตัว
เขาเรียกว่าหลักเลข
เอาตัวเด็ดเด็ดรถพ่อ
อืมอืมปิดหูแล้วมุกจำว่าหลักเลข มันจะออก
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวหาคู่ให้เนี่ยบอกว่ามันแม่นที่มันมาด้วยกันเนี่ย
ครับ
กายเห็นที่บ่พวกเจ้า กายเห็นบ่
ครับ
เดี๋ยวไปหาไก่แล้วเรียกอ่ะ
ครับเอาของคุณพ่อนี่ละครับ
ไม่ให้จะบ่บ่ให้บ่
อืม
ตัวเล็กจุดจะมาแห้งเนี่ย เห็นบ่อืม
ตัวใดจุดหลายตัวนั้นมาแห้ง
นี่นั่นมันไงหาหลายสำนักหลายเรียก
ครับ
ตัวเล็กบ่จุดมันซื้อมันนะนี่นี่มันไง
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวปกปกพูด
ศูนย์หนึ่งศูนย์สอง เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง
ซื้อเอาอยู่ได้นี่มาหลายสำนักหลาย
เจ็ดสี่ เจ็ดหก
วงกลมมาในพ่อ
ตัวใดเด่นจ้าน
ตัวได้เด่น
อยู่นี่แม่มัดเชื่อรถนี่บอกกักปานนั้นตัวว่ามันตำมะกอกที่มะคุงเสียเจ็กให้มันมานี่เก้าแปดสามห้าเรียกตายของเจ้าบ่เรียกดับ้
โอ
บ่จูเลย
โอ้
เก้าแปดสามห้า
อืม
เลขตาย เลขดับ แม่นบอกคุณตา
บอกคนนี้เนี่ยหูจักว่า
ค่ะ
ครับ มีเก้ามีสาม
แปดของมันน้ำเรื่องมา
เอาแปดคือมีจุดอยู่หรอพ่อคือว่าตาย
ธรรมดามันตาย มันจะของมันน้ำฟันมันขึ้น
ครับ เลยขอมานำแน่ตี
โอ
อืมเดี๋ยวเสียดเดี๋ยว้จัดหน่วย
มัน มันเลยตายแค่เก้าแค่สามแค่ห้า
นั่นแหละ
เก้ากับสามกับห้าเลขตาย
แปดขอมานำอยู่เลยมีจุดอยู่
เออเดี๋ยวเสียเนี่ยจัดคู่เลยแปดมาหยัง
ครับ แปดมามาสังมาหยังบัดนี้พ่อ
มากับหยังแปดมากับเจ็ดมากับหก
หกสี่เรียกกันเรียกกัน
โอ้ตัวกัน
อืมถึกแล้วล่ะ
ตัวกัน
พวกแกมาลำไรเลยเรียก
ค่ะ
จบหมดที่นี่เรียกใครเรียกมาจบมาลงชื่ออ๋อที่นี่ ไม่มาเลยกันเรื่องเขียนจะหามาไม่แน่
ไม่มาด้วยกันไม่มานำกัน
ไม่มานำกันอาจจะมากัน
ไม่มานำกัน ไม่แน่อาจจะมานำกัน
อาจจะมา เออเออแล้วจบ
แม่นบอตา
อืมเมื่อเรียกก็ไม่หาหรอกเฮ้ยตัวนี้กันมันชอบเขียนหนังสือเร็วไปห้ามเล่นการพนัน
ห้ามเล่นการพนัน สนับสนุนรัฐบาลเท่านั้น
อืม
พ่อ
มันผิดกฎหมายตัวเองกันนะ
ครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
อืมสำหรับรัฐบาลเนาะ
ครับ
ชื่อรัฐบาลพ่อจบ
ครับ
ชื่อเรียกรัฐบาล
ครับ
จะไม่ได้ขายดิ
ครับ
เฮ้ยนั่นคือนี่ก็น้อยพวกกระดาษจอ
ครับ
พอใจคอย จบ
จบ
อืม
เอาไปแจกกัน
แล้ว ที่มีเข้าเจ้าสังสรรค์ปีใหม่
เอาเงินอีก <laughs> นึกกระเวนโอ้จากสำนักจะไม่ถูก
ค่ะ
ไม่ถูกเลยไม่ถูกจะเป็กพยตาสุด ไปเอาจังว่าเจ็ดสำนักเลยยังมาถามข่อย
โอ้ พี่น้อง FC มีเสียงเพลงเด้อค่ะเด้อ คลิปแอดเมื่อนี้อาจจะบ่สมบูรณ์ปานใด
คนที่ได้บ่เป็นหาตามผู้อื่นมันยังเสียเสียงูเขา
ครับ
เนี่ย เสียงูเขามาก พวกท่านแล้วไปถามเขาไหมล่ะห่วยอันนี้บอกเสียงวดก็นะข่อยบอกแล้วมันคิดหูคิดตาข่อยสมมติ
เอาตัว
เขาเรียกว่าหลักเลข
เอาตัวเด็ดเด็ดรถพ่อ
ปิดหูเลยมูจักหมดหลักเลข มันจะออก
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวหาคู่ให้เนี่ยบอกว่ามันแม่นที่มันมาด้วยกันเนี่ย
ครับ
กายเห็นดีบ่พวกเจ้ากายเห็นบ่
ครับ
อย่าไปหาไก่แล้วเรียกอะ
ครับเอาของคุณพ่อนี่ละครับ
ไม่ให้จะบ่บ่ให้บ่
อืม
ตัวเด็กจุดจะมาแห้งเนี่ย เห็นบ่
ตัวใดจุดหลายตัวนั้นมาแห้ง
นี่นี่มันไงหาหลายสำนักหลายเรียก
ครับ
ตัวเล็กบ่จุดมันซื้อมันนะนี่นี่มันไง
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวปกปกพูด
ศูนย์หนึ่งศูนย์สอง เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง
ซื้อเอาอยู่ได้นี่มาหลายสำนักหลาย
เจ็ดสี่ เจ็ดหก
วงกลมให้ในพ่อ
ตัวใดเด่นจ้าน
ตัวใดเด่น
อยู่นี่แม่มัดเชื่อรถนี่บอกกักมันอะไรตัวว่ามันตำมกกอกที่มกฮุง เสียเจ็ดให้มันมานี่เก้าแปดสามห้าเรียกตายหูจะบ่เรียกดับ
อ๋อ
บ่อยู่เลย
เก้าแปดสามห้า
อืม
เลขตาย เลขดับ แม่นบอกคุณตา
บอกคนนี้เนี่ยหูจักว่า
ค่ะ
ครับ มีเก้ามีสาม
แปดของมันน้ำเรื่องมา
เอาแปดคือมีจุดอยู่หรอพ่อคือว่าตาย
ธรรมดามันตาย มันจะขอมานำฝันเมื่อคืน
ครับ เลยขอมานำแน่ตี
โอ
อืมเดี๋ยวเสียดเดี๋ยว้จัดหน่วย
มัน มันเลยตายแค่เก้าแค่สามแค่ห้า
นั่นแหละ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่ และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง สำหรับท่านใดบ่ค่อยมีโชคนะครับผมก็ลองเอาไปเซาบูซ่าเมืองนะครับผมตะกรุดลกช้าง ภายในบรรจุไปด้วยเส้นขนหางช้างลกช้างหนังช้างกระดูกช้างและของมงคลช้างเกือบทุกชนิดนะครับผมสำหรับตะขอสร้างนี่ก็เด่นทางด้านนะครับผมเกาะเงินเกาะทองเรียกเงินเรียกทองนะครับควบคุมบริวารนะครับผมสิ่งบดีกลับกลายเป็นดีได้นะครับผมในตำราโคจสารโคจลักษณ์นะครับที่เพิ่นได้กล่าวไว้ไว้นะครับผมนะครับตะขอสร้างนะครับผมนะครับ
สัตว์น้อยๆออกไปหมดพวกงูพวกเงี้ยวพวกเกี่ยวขอนี่เข้ามาใกล้บ่ได้
แม่น ครับที่เหนือติดโตใส่กระปุกใส่กระเป๋าเงินไว้เกาะเงินเกาะทองเรียกเงินเรียกทองนะครับในความเชื่อนะครับผมนะครับท่านใดสนใจนะครับผมกับเบอร์โทรอยู่หน้าจอเด้อนะครับผมเบอร์โทรขึ้นหน้าจอนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมนะครับท่านใดที่ซื้อหวยผิดๆถือๆซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนนะครับผมก็ลองเอาไปบูซ่าเมืองเด้อครับเด้อติดเงียนติดสั้นติดหนาลานก็เป็นมหามงคลนะครับผมของใหญ่พญาช้างสารนะครับผมนะครับในตำรานะครับผมตะขอนะครับผมขนาดพญาสร้างตัวใหญ่ๆนะครับผมก็ยังย่อมใน คาถาโคจลักษณ์ของบูชาของตะขอนะครับผมเงินทองของขาวที่มันใหญ่กว่าเฮาเฮาสามารถเกาะเขามาไว้ได้นะครับโชคลาภก็ตามนะครับเกาะไว้ได้นะครับผมสำหรับที่ท่านใดที่อยากจะเซาบูชานะครับผมนะครับก็โทรเข้ามาได้เด้อเบอร์จะอยู่หน้าจอนะครับผมอาสาธุครับสาธุ